นี่ แม่สาวงามคนนี้กินรีคนนี้ ดูรูปร่าง
ขอบคุณมากมากนะคะ
อวบอันถูกสเปคเราเหลือเกิน ช่างเยี่ยมจริงๆเลยถูกใจ
นี่ ฉันไม่ถามว่าคุณเข้ามาได้ไงฉันจะถามว่าคุณยืนบ่นอะไรเนี่ย
ก็ก็บ่นถึงถึงถึงคุณนั่นแหละครับ
นี่คุณเป็นผู้ชายคุณเข้ามาในถ้ำนี้ได้ยังไง
ก็เข้ามาก็เพราะว่าท่องท่องคาถาโอ้ยโอ้ยไม่กอดโอ้ยอะไรเงี้ยท่องมาเข้ามา
คาถาอะไรของคุณ
เป็นคาถาที่ได้ยินพวกคุณร้องกันโหยหวนมากเลยอยากจะได้ยินอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ
มันเป็นคาถาที่พวกฉันเนี่ยท่องมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
บรรพบุรุษของเราเนี่ยสร้างเอาไว้ แสดงว่าพวกคุณเนี่ยไร้มารยาทมากๆเลยคุณแอบฟังอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ที่จริงแล้วผมนะช่วยพวกคุณจาก ไอ้ผู้ชายทั้งสองคนนั้นที่มันไล่ปั้มพวกคุณมาก็เลยมาอยู่ที่หน้าถ้ำ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าคุณน่ะช่วยพวกฉันคุณไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย
ก็นี่ไงก็มาบอกเดี๋ยวนี้ไงจ๊ะ เยี่ยมหรือเปล่าล่ะ
ช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ช่วยจริง
ช่วยจริงๆเหรอ
ๆนี่
หืม
พอถามหน่อยว่า มีแฟนหรือยังมีคนรักหรือยัง
นี่ พวกฉันน่ะมีแต่ผู้หญิง อยู่กันแต่ในถ้ำ จะไปมีฟงมีแฟน ไม่มีหรอกจ้ะ
ไม่มีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนสอนให้คนแรกเลยผมชื่อว่านิ้วโป้งครับ
ชื่อนิ้วโป้งเหรอ
น่ารักใช่ไหมเรา เยี่ยมไหม
ฉันสวยเพลิดพริงกว่าหญิงใด
เยี่ยมก็ได้
ในลา ดุจดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอ ปั่นคำก็ยอยกใหญ่ อารมณ์ คงพาย คงเชื่อไม่ได้ ที่จะ
ใช่พี่เจ้าชู
อะไรของเขา
้ ไม่เชื่อไปดู ก็ได้ที่ไม่มีใครพูดออกจากใจ กันได้
จะเชื่อได้หรือที่จะยึดถือดังว่า จริงจัง ว่าจา งั้นจงสัญญา ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้โหโอ้โห
เป็นผู้ชาย
โอ้
เข้ามาในถ้
เชื่อนะแก้วตาพี่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจเพลียงหา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วยใจ
รักจริง นะพี่ อย่าคิดกินฟรีแล้วพี่ก็หนีน้องไป
เชื่อเธอจอมขวัญ ที่ไม่มีวันรักใคร
ฟ้าดินสลาย ตัวตาย ไม่คลาย รัก ลุง พาไปเที่ยวแล้วกันนะ